สามีป่วยเลยต้องบินไปรักษาตัวที่อังกฤษ ผ่านไปสองเดือน ญาติเขาส่งข้อความมาว่าเขาจากไปอย่างสงบ สาวท่านนี้นะคะ เธอเข้ามาเล่าให้ฟังนะคะว่าเธอได้แต่งงานกับหนุ่มชาวอังกฤษนะคะ มาได้เกือบสิบปีแล้วนะคะ เขาอายุ ห้าสิบห้า ปี ส่วนเธอตอนนี้ <coughs> อายุ ห้าสิบ ปี <coughs> หลังจากที่เขาย้ายมาอยู่เมืองไทย เขาก็เป็นครูนะคะ ครูสอนภาษา อยู่ที่จังหวัดต่างอำเภอนะคะ ต่างจังหวัด แล้วทีนี้ความรักก็โอเคนะคะ มีลูกด้วยกันสองคน หลังจากนั้นลูกเนี่ยมีสองสัญชาตินะคะ คือบริติชกับไทยนะคะ แต่ว่าเธอไม่คิดว่าจะอยากย้ายไปอยู่อังกฤษนะคะ ก็เลยทำมาหากินอยู่ที่นี่ เธอรับราชการเหมือนกันนะคะ แต่สามีไม่ได้รับราชการ พูดผิด พูดผิด เอ่อ หลังจากที่อยู่ด้วยกันไปนะคะ จนลูกได้ คนโตได้ห้าขวบนะคะ คนเล็กได้สี่ขวบ สามีบอกว่าเขาป่วยนะคะ เขา เขารู้สึกไม่สบาย เขาป่วย เขาคิดว่าเขาต้องเป็นอะไรแน่ๆนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะบินกลับไปรักษาที่ประเทศฉัน เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันไม่สูงนะคะ หลังจากที่เขาบินกลับไปแล้ว ไปพักอยู่กับพี่สาวเขานะคะ เราก็คุยกันนะคะ เอ่อ ก็วิดีโอคอลคุยกันสองวันสามวันนะคะ แล้วทีนี้เขาไปถึงได้สองอาทิตย์นะคะ เขาก็บอกว่าเขาต้องเข้าโรงพยาบาลวิดีโอคอลไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะส่งข้อความ หลังจากนั้นก็ส่งข้อความคุยกันนะคะ เอ่อ บางทีก็คุยใน ในแอปฟ้าของพี่สาวเขาบ้าง บางทีก็คุยกับเขาบ้างนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาบางทีเขาอยู่ในโรงพยาบาลไม่ ไม่สะดวกในการพูดคุย เธอก็จะคุยกับพี่สาวเขาซะเป็นส่วนมากนะคะ หลังจากผ่านไปสามเดือน พี่สาวเขาส่งข้อความมาว่าเขาได้จากไปอย่างสงบนะ เขาเป็นมะนะ ก็เธอก็เสียใจนะคะ เอ่อ อยากจะมางาน งานขาวดำของเขา แต่พี่สาวบอกว่าไม่ต้องหรอก เพราะว่ามันเสียค่าเดินทางเยอะ เดี๋ยวทางนี้เราจะจัดการเองนะคะ หลังจากนั้นเธอก็ครองตัวเป็นม่ายมาตลอดนะคะ ก็ไม่มีการส่งใบมรณบัตรหรือใดๆมานะคะ หรือเงินแม่ม่ายอันนี้เธอไม่รู้ใดๆเลยนะคะ แล้วเธอก็ไม่ได้ปรึกษาใคร เออ สามีเสียก็ อ่ะ โอเค เสียไป เธอก็เศร้าโศกเสียใจไปนะคะ แล้วทีนี้ผ่านไปสามปี เธอก็พาลูกนะคะ สภาพจิตใจดีขึ้นแล้วก็เลยพาลูกไปพักผ่อนนะคะ ไปที่ภูเก็ตนะคะ ก็จะพาลูกไปนู่นนี่นั่นก็มีพ่อแม่เธอ มีเธอแล้วก็มีลูกอีกสองคน ก็ไปเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ มีวันหนึ่งไปเดินเดินเล่นชายหาด ก็ไปเจอใครคนหนึ่งคลับคล้ายคลับคลา เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้ทำไมดูหน้าคุ้นๆจังนะคะ พอเดินเข้าไปใกล้ โอ้ พระเจ้าช่วย หรือนี่จะเป็นฝาแฝดของผัวฉันนะคะ หลังจากที่เธอเข้าไป เอ่อ เรียกเขา เขาหันกลับมาทันที แล้วเขาก็ช็อกมากนะคะ เธอก็เลยสงบสติอารมณ์ แล้วก็เรามีเรื่องที่ต้องคุยกัน หลังจากนั้น เอ่อ เขามากับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งดูสนิทสนมกันมาก ก็ไปคุยที่ร้านอาหารนะคะ ซึ่งเธอให้พ่อแม่ดูดูแลลูกอยู่ที่ริมหาด เธอก็ไปคุยกับสามีแล้วก็ผู้หญิงคนนั้น เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขา เขาไม่ได้เป็นอะไร เขาไม่ได้ป่วย แต่เขาแค่เบื่อ ในช่วงระหว่างที่ก่อนที่เขาจะบินไปอังกฤษ เขาได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ซึ่งก็สอนอยู่ด้วยกัน <coughs> แล้วทีนี้ ก็เลยเกิดความรักกัน ก็ทำยังไงถึงจะบอกเลิกกับเมียได้โดยที่ไม่ทำให้เมียเสียใจนะคะ ซึ่งเขาก็แคร์ความรู้สึกของเธอและรักเธอกับลูกมาก หลังจากที่ไปแล้วก็เลยสร้างสถานการณ์กับพี่สาวนะคะว่าเขาไม่สบายนู่นนี่นั่นนะคะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ไป เขาไม่ได้กลับอังกฤษนะคะ แต่ก็ ก็เขาเรียกอะไร เตรียมกันกับพี่สาวเขาไว้นะคะ แต่เขาก็ยังคงอยู่ที่นี่ แต่ว่าย้าย ย้ายจากจังหวัดต่างจังหวัดทางภาคอีสานนะคะ มาอยู่กรุงเทพ แล้วก็วันเนี้ยเขาก็มาเที่ยวกับแฟนของเขา ซึ่งไม่ได้จดทะเบียนกันนะคะ แฟนก็ลาออกจาก เอ่อ โรงเรียนตรงนั้น แล้วก็มาอยู่ที่กรุงเทพด้วยกันนะคะ <coughs> ใช้ชีวิตแบบโอเคนะคะ เธอก็เลยบอกว่าถ้าอยากเลิก ทำไมไม่ขอเลิกดีๆนะคะ เธอก็ ก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็นัดเขานะคะว่าคุณสะดวกที่จะไปหย่ากับเขาฉันได้วันไหนก็ ก็นัดหย่ากันนะคะ เขาสัญญาว่าเขาจะส่งค่าเลี้ยงดูให้ลูก เธอบอกไม่ต้อง ไม่ต้องนะคะ ในเมื่อไปแบบอย่างเงี้ย ก็ ก็ไม่ต้องมาเจอลูกอีกนะคะ หลังจากนั้น <coughs> ผ่านไปเดือนหนึ่งก็เธอก็มาจดทะเบียนหย่าที่เขตบางรักนะคะ กับสามี เธอบอกว่าเธอไม่อยากโวยวาย ไม่อยากต่อว่า ไม่อยากเรียกร้องใดๆทั้งสิ้น คนมันจะไป รั้งยังไงมันก็ไม่อยู่ เธอ เธอบอกว่าเธอ เธอช็อกแล้วก็เจ็บ เจ็บจนพูดไม่ออกนะ เธอก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าอย่าเชื่อใจ อย่าเชื่ออะไรมากขนาดเธอ เธอบอกว่าเธอเป็นถึง ข้าราชการนะคะมีการศึกษา แต่พอสามีเสียชีวิตเธอไม่รู้อะไรเลย เธอไม่ขอดูแม้กระทั่งใบมรณบัตร เธอไม่อะไรทั้งสิ้นด้วยความเชื่อใจไว้ใจนะคะ เชื่อมั่นในพี่สาวของสามี เชื่อมั่นในตัวสามีว่าเขาไม่หลอกลวงตัวเองแน่นอน เพราะว่าในระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเขาไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้เลย เขาดีกับเธอมาตลอด เลิกเรียนก็กลับบ้านตรงเวลา นะคะไม่คิดว่าเขาจะมีเวลาเล็กเวลาน้อย เพื่อที่จะไปมีอะไรกับใครนะเธอก็เลยอยากฝากเรื่องนี้มา เตือนสาวๆหลายๆคนให้ดูดีๆ แล้วก็ผู้หญิงที่เข้ามานะคะ คือ คุณรู้ว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว แต่คุณก็ยังอยากได้นะคะคุณ สักวันกรรมต้องตามสนองคุณนะคะ คุณมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้แบบไหนอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ